ก่อนโอเคเดี๋ยวก่อนนะผมขอเปิดอันนี้ก่อนโอเคครับสวัสดีทุกท่านนี่ผมนะ PaulJ Channel เหมือนเดิมวันนี้มาเล่นกันชื่อว่า Pet Party นะฮะหลายคนอาจจะรอคอยเกมนี้มานานเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้ตั้งนานวันนี้ผมก็จะมาลองเล่นดูนะฮะทำไมผมผมรู้สึกเกิดอะไรนี่ไม่ได้โอเคเรียกร้องค่าสินค้าใหม่ โอเคบ้านบ้านไหนดีนะ นะตึง ตึงดึง
ขอชอบมันครับ
Minecraft ผมชอบ คือรู้ไหมว่าผมชอบ Minecraft สุดมาเดี๋ยวผมวางฮะ อันนี้ก็คือซึ่งใครที่รู้ไหมว่ามีดาบด้วย อ้าวระดับระดับ ระดับพี่ก็หาย โอเค
โอ้เค้กอร่อยมาก
แฮท <laughs> มันเขียนว่าลูกเสือกอะอะไรวะ ที เอ็น ที คือไม่ได้ให้คือไม่ให้ของมาเลยนะเนี่ยคือดูบอกไว้ก่อน
มันมีของในกระเป๋าด้วยนะ
อือฮึ
เนี่ยกดที่บ้านเนี่ย กดเนี่ยแล้วมันจะ
กดในบ้าน building ใช่ไหม
ใช่เฮยดิ้ง
อ๋อมันอ๋อมันเราสามารถตกแต่งให้ให้แมวเหมียวได้ เดี๋ยวเอาเป็นไอ้นี่ดีกว่าปึ๊บ อืมวางยังไงเนี่ย เอ้ยไม่ใช่โอเค อืมไม่เดี๋ยวก่อนเอาไหม
อืมน่ากิน เค้กอร่อยงำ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 อร่อย
จึ๊บจึ๊บจึ๊บแล้วก็ชึบอ่าแล้วก็ต่อไป ทำไมมันกดยากจัง โอเค ปึ๊บ
ขอ
มาแล้วก็ต่อไปก็เป็นไอ้ที่อุนจิด้วย วางตรงนี้แหละแล้วก็ต่อไปก็นี่ กระบอกทรายแล้วก็ โอ๊ยอะไรวะเนี่ย โอเคชึบ
ของ
ต่อไปตัวเล่นโอ้ไม่ใช่ เนี่ยเกมนี้สับสนพอสับพาสับสนนะเนี่ย ปกติต้องเล่นครับผมเคยเล่นทวารและเดแคท เนี่ยสับสนมาก เด็กสมัยเนี้ยใครก็เล่นกันนะในเกมเนี้ย
มามันมี
มาแล้วก็
มันมีของนี่นะ มีของอันนี้ด้วย
อืมแล้วก็ผมขอกด X ก่อนนะอืมเรียบร้อย มันมีของเล่นแบบนี้ป่ะอ๋อมันแล้วโอ้โอเคแสดงว่าไม่มีดาบแล้วรอบนี้
โอ้ มันสามารถแต่งตัวของ
โอเค เราออกไปไม่ได้เพราะว่าเฮ้ยมีเพชรว่ะ
ของชุดได้อ๋อ อ๋อมันสามารถแต่งตัวได้นะ
เออพี่ดูแล้วแต่งตัวเหรอ
แต่งใช่แมวแต่งตัวได้เหรอ
อือฮึ
แมวแต่งตัวได้เหรอ เอาหมวกอันไหนดีอะถ้าหมวกอันเนี้ยมันก็
อ๋อมันมีชุดให้
มันมีชุดแมว ใช่ไหม
ชุดมันมีชุดให้โอเค reset reset แล้วกัน
มันมีชุดชุดชุดอะไรนะชุดชุดชุด
เอองั้น
ขอหาชุดโจรชุดชุดชุดดี นี่อันนี้
เฮ้ย ชุดชุดนี้เวนเวทเนสเดย์
วินดี ชุดวิน
เอ้ยไม่ใช่
เดน
ไม่ใช่ นี่ของผู้หญิงว่ะ
อันนี้มัน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ผมขอ
นี่เอาเอาเอาแบบนี้ดีกว่ากระดิ่งแมวกระดิ่ง
ไม่เอาดีกว่า ผมเอาเอาเอาตัวแคชวลแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะหา เดี๋ยวขอออกบ้านแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวผมขอเอารถ รถมาก่อน ผมจะเอารถอะไรที่มันแบบ ขี่ได้แบบไปเรื่อยๆทุกคน นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละ เดี๋ยวผม แลตรงนี้ อ่ะนี่และนี่ก็คือเฮลิคอปเตอร์ของผม เวลาผมจะไปไหนผมก็จะใช้เฮลิคอปเตอร์นั่นแหละ โอเค กลับมาแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ยแบบเนี้ย เอ้ยแบบก็คิด เฮ้ย อย่า
โอ้ยแบบนี้ไม่ดีเลย แบบนี้ไม่ดี
โอเค หลับ นี่คือนอนแล้วเนี่ยทุกคน โอเค นี่คือนอนจะชิวๆแล้วเนี่ย
ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมเล่นแบบทำไมแบบนี้ได้
โอ้โห
เดี๋ยวผม แล้วทำไมบั๊กบั๊กแบบเนี้ย ดูดิ ไปยังไง อ๋อ ก็ต้องกดไอ้นี่ อ๋อ ต้องกดไอ้นี่ โอเค นอนต่อ
คือ
อือหือ อันนี้จะทำอะไรพาว จะทำอะไร อย่านะ
เรจะอืดจะทำลายบ้านนะ
โอ้โห เต็มเต็มเลย
ขี้ ขี้เหม็น
โอ้โห อืม เราไปทำแบบนี้เลิก เออ โอเค เก็บก่อน
เก็บฉี่ด้วย
นี่เป็นแค่ของตกแต่งใช่ไหม เอ้ย จะ จะเช้าแล้วนี่ โอ้ thunderstorm ใครวะนั่นน่ะ ใคร
เพื่อน
ไป โอเค ผมเข้ามา จะต้องการอะไร โอเค มี มีเรียก เรียกไฟไหม้ด้วย ทำอะไร แล้วไฟไหม้อยู่ไหน
นี่ไม่เอาไม่เอา
เอื้อจะทำอะไร จะมาทำอะไร
ไปพามีคนเข้าบ้าน
โอเค เอง เองทำให้ไอ้ฉันผิดหวังนะ เตะ เตะคนออกแป๊บนึง ไอ้แม่
ฮะ
ไอ้ตัวนี้เหรอ
เป็น
เรียบร้อย
ฮะล็อกประตูล็อกประตู
แล้วก็ อ่า ยังไม่
ฮะ
ยังไม่ไปอีก มานี่ เตะซะเรียบร้อย เอาเอาตีนเตะนั่นแหละเอ้ยขอโทษที่พูดคำหยาบ
โอ๊ยปวดขี้ปวดขี้
เอา อื้อหือ
นี่ขี้เป็นเด็กเลย อันนั้น
เออยังเออเพิ่งรู้ว่าเพิ่งนึกได้ต้องมีอาหารด้วย
ไม่ไม่ใช่อันนี้ ขวดนี่ขวด
อะไรเนี่ยใครมันใครมันกดกระดิ่งอีกแล้วโอเคเดี๋ยวขออันนี้ก่อน
เดี๋ยว นะ
ปึ๊บอ่ะ
ต่อไปก็น้ำน้ำ
น้ำแล้วก็โอเคกด X ใครมันกดกระดิ่งอีกแล้ววะเนี่ยอะ
ใครมา ใครมัน เวลาผีผีอาเกีย
โอเคเดี๋ยวผมขอกวนกวนประสาทคนอื่นก่อนไป
กลัวผี
ไปซะ ไป เข้ามาก็เข้ามาแต่มาอย่าอย่ามารบกวนนะ ชิบหายแล้วกู มันเอาระเบิดมา
มันเอาระเบิดมา
ไม่ไม่ไม่ผม ปิดไฟก่อน
ปิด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  งำอุ้ยหิวอ่ะหิวมากหิวหิวมากเลย งำต้องมีกระดิ่งด้วยอ่ะ
นี่ปิดบ้านแล้วเนี่ยทุกคน
พา เมื่อกี้น้องพาน้องพามีกระดิ่งด้วยมีคล้องด้วย มีกระดิ่งด้วยกระดิ่งสีดำ
เออ มีอันนี้วันทันสตอมใช่ไหมเนี่ย
โอ้ปวดท้อง
พอได้แล้วอย่าขี้เยอะบ่อย ไม่มีที่อาบน้ำเลยเหรอเอ้ยนี่ไง โอเคเดี๋ยวเวลาอาบน้ำครับ เดี๋ยวเวลาอาบน้ำครับ
เนี่ย
เดี๋ยวเวลาอาบน้ำครับ
มันไม่มีที่อาบน้ำเหรอ
ใช่อ่ะแล้วก็ขอเล่นเล่นกับมันก่อน มีไอ้ทอยใช่ไหม แล้วก็
ฮะทำเหมือนเล่นเล่นเลยอุ้ยอันนี้อะไร
โอเคปึ๊บ ชึบโอเค แล้วแล้วพาไม่หลับเหรอ แล้วทำไมมีรอยเท้าอ่ะ นี่มีรอยเท้าด้วย
มีรอยเท้าเลยเหรอรอยเท้าแมวนั่นแหละ
อืม หลับ โอเค หลับนะ โอเคเปิดไฟแล้วได้นะมั้ง มาเปิดไฟฮะ
อืม
มีไฟไหม้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหไม่เอาดีกว่า คุณต้องรอเจ็ดวิก่อนคุณถึงจะทำได้ นี้เป็นนี้เป็น teleport
เฮ้ยบามีคนขโมยเฮลิคอปเตอร์ไป
ชิปเฮ้ย ใครมันทำอะไรกับกับเฮลิคอปเตอร์ผมแล้วมันล็อกยังไง อ่าผมเอาเอาออก อืม Can spawn in อะไรอ่ะเพื่อน
โอ้ตดแล้วอ่ะเงี้ย
มีอะไรเพื่อน ต้องการอะไร ต้องการอะไรจากสังคม
คนจะอยากยับเลี้ยงต้องแมว
โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอแค่นั้นแหละ bye goodbye เอาออกไปก่อน
อะไม่ ดา อายมานี่ไม่มาไม่มาไม่เอาไม่เอา